มวยไทยเกงน้ำเงินเตะสาดขวาเข้าแข้งดอกนี้เอ้าโดนแข้งทำเป็นเดินหนีเฉยเลยกรรมการโอ้โหเขมรทำไม่ได้สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมนะฮะนักชกชาวไทยที่เดินทางไปชกในกัมพูชาอีกคนหนึ่งนะฮะ
អ៊ូអ បន្ថែម
ในศึก เขมร boxing นะฮะชกกันเมื่อวันที่
ទៅវិញ ផង ដែរហើយ បាទ អញ្ចឹង ស្ពានប៉ះ ពីមុន នៅសល់តែ ជួស ស្ពាន ឥឡូវគេថា ស្ពាន ថ្ម ចាស់ បេតុង អា វេ
แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะก่อนโควิด ประเทศไทยในมุมน้ำเงินนะครับเรด้าพบกับนักชกเจ้าถิ่นอย่างอีลิซอน
បាទយ៉ាង ទំនើប រឹងមាំ ល្អអរគុណ ច្រើន
เรด้านะครับในวัย สามสิบสี่
បាទ
ปีนะครับ
កាប់ចានឆ្វេងរបស់ កីឡាក រ
กับนักชกเจ้าถิ่น ยี่สิบห้าปี
អេលី សាន់
ก็เป็นการชกในกติกามวยกุนขแมร์ห้า
បាទ មក ពីក្លឹប សមាស សែន
ยก
បាទ
นี่นะครับรูปร่างก
សមា សសែ នអ
็ ถือว่าสั้นกว่านิดหนึ่ง
ឺ បាទ សូម អភ័យទោសមើលបន្តិច សិនបាទ
สำหรับ นักชกชาวไทย
<laughs> សូម អធ្យាស្រ័យ រឿងស គ្នា ផង
ก็เป็นนักชกที่เดินทางไปชกที่กัมพูชาในยุคที่
បាទ អាន រៀងមិនទាន់រត់
กัมพูชากำลังโปรโมทนะฮะศิลปะการต่อสู้แบบกุนขแมร์
បាទ
นี่นะฮะ ยกที่หนึ่งขึ้นมานะครับ
បាទប៉ះ កីឡាករ លោកមុនមកពីព្រះរាជាណាចក្រ ខ្មែរ
ประเทศไทยนะ กางเกงสีน้ำเงินมุมน้ำเงินนี่แหละฮะ
គឺកីឡាក រ រេ ដាបាទរេដា
ก็วัยสามสิบสี่ปี
បាទប្រកួត សុទ្ធតែចូលដល់ខ្ទង់គេហៅថា
มีผ้าประเจียดนะฮะเป็นสัญลักษณ์
លេខបី ខ្ទង់ ហើយបាទ
ส่วนนักชกกัมพูชานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
បាទ ចូលដល់ ខ្ទង់រយ
อีลิซอน
រហស្សនាមរបស់គេគឺមាន ឈ្មោះថា
เป็น นักชกที่มีรูปทรงรูปร่างมวย
អ ឺ តោចាស់
นะฮะ เข้าท่าทีเดียว
បាទ ចង្គមចង្គម
ส่วนเรด้ามวยไทยนะฮะก็
តោ ចាស់ ចង្គមចង្គមរិច យេ
มี สถิติการชกที
បាទ
่
ណែ អាចង្គ ម រិចមិនសូវមុតហ្នឹង
พอตัวนะครับในประเทศไทย โอ้โหเนี่ยนะครับวางแข้งซ้ายไป
បើសិនចេះ ខំ ឲ្យមុតមិនសូវស្រើបមិនសូវ ញញើតទេ
จังหวะนี้
អាចង្គមរិចរិច ញញញ អូយ លោកអ្នកហើយ
ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับชกกันห้ายกคู่นี้พบกันเป็นครั้งแรกนะฮะ
ណែ កាប់ចាន ឆ្វេង បាទ
แฟนๆกัมพูชาก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะ
បាន ទេណា អាថ្មិញមិនសូវអាចង្គមអត់សូវ មុតហ្នឹងអត់បាន ទេ
ยุคนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่ามวยเขมรนี่ให้มวยไทยนะฮะ
ធ្វើឲ្យ គូប្រកួត ហ្នឹង ប្រហែលអត់ បាន លោកអ្នក ឥឡូវកណ្ដាប់ដៃ ឆ្វេង ស្ដាំ
ไปชกนี่ก็ ถือว่าหานะครับนักชกที่
វាយលឿន ទាត់ ស្ដាំ របស់ រេ ដា
ยังไม่ถึงกับมีชื่อเสียงสักเท่าไหร่นะฮะ
បាទ
นี่นะครับ
គេហៅថា ថៃគេហៅ ណាក់ មួយរុនភីបាទរុន
เป็นการชิมลางนะ มวยไทย
រុនភីមកប៉ះរុននង
ไปชกในกติกามวยกุนขแมร์
តា រុន ច្បងប៉ះសិស្ស ប្អូន
ขยับเข้าหาเรด้ามวยไทย เนี่ยครับหมัดตามด้วยแข้งเจอสวนหมัดหนึ่งสองสับศอกอีกดอกหนึ่ง
អឺ រុនភី ជួបជាមួយ រុន នងទៅ វេន
เนี่ยนะครับ มาเป็นชุดเลยนะ
មួយ ការអ ស្ចារ្យទៀតបាទ
มวย
កាប់ចាន ស្ដាំរបស់ រលក បាទរលកក្រោយ
กัมพูชาโอ้โหเนี่ยนะฮะ ทรงมวยถือว่าใช้ได้นะครับนี่นะครับความเร็วความว่องไวความหนักหน่วงโอ้โหโดนถีบหน้าไปนะครับ
អេប៉ះ អេលី សាន់ កាប់ចាន ស្ដាំ ធាក់ឆ្វេង អាយ៉ា អា យ៉ាយ៉ា យ៉ា
สำหรับเรด้ามวยไทย
ថា ណែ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  ណែ
โดนถีบอีกทีหนึ่ง
អា ប៉ះជាមួយនឹងតោចង្គមរិច
นี่นะเสียงเชียร์สนั่นเวทีเลยนะครับแฟนๆชาวกัมพูชา
បាទ
จิ้มหมัดขวาไป อีลิซอน
វាយ ឆ្វេង បាទធាក់ឆ្វេងរិច រិចប៉ុន្តែ មិនទាន់រើទេរើ អត់មុត ត្មង អានេះ រិចទេ វាគ្រាន់តែ សឹកសឹក
หรือเรียก ออกเสียงเป็นสำเนียงอีลิซอนนะฮะอีลิซอน
ចុងបន្តិចតែប៉ុន្តែគល់ហ្នឹងនៅឲ្យ <laughs> មួមបាទ
เนี่ยนะขยับเข้าหานะครับสำหรับเรดาร์มวยไทย
រៀង ចុង មិនសូវ នេះប៉ុន្តែ គល់រឹងបាទអស្ចារ្យណាស់មកពីថៃប៉ះរលកក្រោយ
เนี่ยนะครับ
ជើងខ្លាំង បាទ
เข้าไปก็เจอนะฮะอิลิซอนสวนมา
អ
ចប់
ូ
ទឹកទី មួយ
កំពុងតែ ល្អ បាទ ចប់
หมดยกที่หนึ่ง
គួរស្រ
បាទ ឥឡូវនេះ សូមអញ្ជើញ ទស្សនា ជាបន្ត
ก็ดูชั้นดูเชิงกันไปนะครับ มาชมการชกในยกที่สองกันต่อเลยฮะ
គូ មិត្តភាព អន្តរជាតិ កម្ពុជាថៃ round ពីរ បាទ
กางเกงสีน้ำเงิน
វាយឆ្វេងរបស់ អេ លីសានទាត់ឆ្វេងសង
มวยไทยนะฮะ เรดาร์เนี่ยนะฮะ
អ ូអេលី សានឈុនចាស់
ชื่อ ภาษากัมพูชา
បាច់ បច្ចេកទេសកាប់ចានកណ្ដាប់ដៃឆ្វេងស្ដាំបញ្ឆោត
បាទ ម៉ាស៊ីន
โอ้โห
តែម្ដង
ក្តៅ ហើយ
วางแข้งซ้ายไปนะ
ចឹ
បាទ
ครับสำหรับ
ងសូម
បាទ ធ្វើឲ្យ រេដា យ៉ាងម៉េច ដែររេ ដារុន ភីរុនរុនភី
อีลิซอนวางแข้งขวาอีกทีหนึ่งเข้าลำตัวเลยนะ ยกที่สองขึ้นมาวางแข้งขวาสูง
រុនភី កាប់ចាន ស្ដាំ អាយ៉ា
มีโต้มานะสำหรับเรดาร์มวยไทย
អា យ៉ា របូតប្រដាប់ ការពារ បាទលោក ហិនសៃជួយ ត្រួតមើលពិនិត្យមើល យ៉ាងម៉េចដែរ
โดนกระจับนะกรรมการให้ จัดทรง ให้เข้าตำแหน่ง
អស់ឲ្យ ប្រកួត ជាបន្តបាទ
เดิมก่อนให้สัญญาณชกต่อนะ
បាទ ដើរច
เป็นการชกในศึกขแมรบ็อกซิ่งกติกามวย kunkhmer ห้ายก
ូ លអេ លីសាន់ មកពី ក្លឹប ឆ្មាស
ออกอาวุธได้สี่ส่วนเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกเหมือนมวยไทยชัดเจนนะฮะ
សែនសុខ គុណ ខ្មែរ បាទ ទេ ព្រោះ ណាឈ្មោះបាទ
กติกาการให้คะแนนก็ไม่แตกต่างกันนะฮะ ทำนะออกอาวุธคู่ต่อสู้ ล้มนะครับถึงพื้นนับ
វាយស្ដាំកាប់ ចានឆ្វេង អស់ជង្គង់ ស្ដាំ
นี่นะครับวางแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดโอ้โหเนี่ยนะครับมาแบบรัวๆ
អីចាស់ សធាប់ សម្រុកឆ្វេងស្ដាំ
ถือว่าออกอาวุธได้ชัดแจ้งชัดเจนทีเดียวนะสำหรับอีลิซอน
ប៉ុន្តែរេ ដានៅ មិនទាន់ មានអ្វី គួរឲ្យ គេហៅថាប្រែប្រួលទាត់ស្ដាំវាយ ស្ដាំសង ដែរ
นี่นะฮะ จิ้มไป
បាទ កំពុង ទម្ងន់ ហុកសិប គីឡូក្រាម
ดูนะครับว่าความสดจะบดความเก่าของมวยไทยได้หรือเปล่าโอ้ย
កាប់ចាន វិញកាប់ចាន ស្ដាំ សងរបស់អេ លីសាន់
นะครับอายุอานามก็ห่างกันนะ
បាទ ចូលដល់ ទឹកទីពីរអ
ถึงเก้าปีทีเดียวโอ้โหเนี่ยนะครับ
ូយ ប
จังหวะนี้ลื่นไปนะสำหรับเรดาร์มวยไทย
ាទ បាទកញ្ញា
ขยับไปนะยกที่สอง
មិន ចង់ប្រើ ពេលវេលា យូរបាទ
นักชกเจ้าถิ่นเดินเข้าหานะ
អេលី សាន់ ពីក្លឹបឆ្មាស
โอ้โหจังหวะนี้นะครับโดนเตะ
សែនសុខ គុណ ខ្មែរ បាទជា កូនសិស្ស របស់ លោកគ្រូ សនអេលីត បាទ
ล้มไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ สำหรับมวยไทย
វាយស្ដាំកាប់ចានឆ្វេង របស់អេ លីសាន់
นี่นะครับเสียงเชียร์มาเต็มนะฮะมากันตรึมทีเดียว
បាទថយតិចតិចអេលីសាន់រេដា
มีเดินไปบ้างนะครับโอ้โหพยายามจะเตะตัดล่างแต่ยังแข็งอยู่นะฮะสำหรับเรดาร์มวยไทย
ធាក់ ឆ្វេងប៉ុន្តែ ត្រូវបាន កាប់ ចាន បាទ កាប់ កន្ទួល សង ស្ដាំ របស់អេលី សាន់ដែរ
อีลิซอน
អាយ៉ាកណា ស្តប់សិន បាទស្តប់ ស្តប់ស្តប់សិនឲ្យប្រកួតជាបន្ត
โอ้ยเข่าดอกนี้ อาวุธนี่หลากหลายเหมือนกันนะ
បាទអូយទាត់សងមួយ
นี่นะครับพยายามออกอาวุธที่หลากหลาย
អូ វាយឆ្វេង ស្ដាំកាប់ ចានឆ្វេង
ขวาสลับกับซ้ายถีบอีกทีหนึ่งอีลิซอน
បាទ បើសិនជាប្រើ បច្ចេកទេស បានសម្រេច បាទ បច្ចេកទេស ពិសេស
ออกอาวุธโชว์เต็มที่นะเพราะว่ามีเสียงเชียร์เป็น
គេថា ប្រាក់លាន ឧបត្ថម្ភពីអាន់កស៊ី លបាទ
กำลังใจ
នំបំបត្តិ ការឈឺ ចុកចាប់ក្នុង ក្រពះបាទមួយរយភាគរយជាតែម្ដង
รอบเวทีทีเดียว ส่วนมวยไทยนะ
បាទ
ก็ ต้องพยายามนะครับ
អ ូ កណ្ដាប់ដៃ
ใช้ สตินะครับและการแก้เกมไปหมัดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เข่าดอกนี้
យ៉ាងណាក៏ដោយយើង ឃើញថា រេដា នៅតែ ដើរ ណាដើរ ណាគេថាដើរ កម្ដៅ ទៅមុខ
ทีไปโอ้โหเนี่ยนะครับ
បាទណែ
ไม่ยอมเสียเลยนะครับสำหรับอิลิซอนนี่
ណែណែ កាប់ចាន សងកាប់ចានបាទ សម្រុក ទៅរ ទៅរ អេលីសាន់អេលី សាន់ ទាត់ ឆ្វេង អាចាអូ លោកហិន សៃហេង
ไม่ยอมให้ได้กินฟรีนะ โอ้โหเตะนะครับ ขาอ่อนทีเดียวนะครับกรรมการนะโอ้โหถูกใจแฟนๆกัมพูชา
អូ លោកហិន សៃហេង យ៉ាយ
เจอวิชามวย kunkhmer ไปนะ
េ តាមពិតលោកហិន សៃហេង បត់ពិសោធន៍ ធ្លាប់ ទទួល មេដាយច្រើនណាស់ផ្នែកប្រដាល់
ถีบไปอีกทีหนึ่ง นี่นะครับโอ้ยเตะสูง
ចឹង តិច បន្តិច បន្តិចធ្វើឲ្យអ្នកអត្ថាធិប្បាយ ក៏ដូចជាប្រិយមិត្តនឹងអូយ បុកពោះ ជំនួសលោកឃើញស្អី
หมัด ตามไปศอกดอกนี้
អា យ៉ារេ ដា
วางแข้งซ้ายก็ยังถือว่าเบาอยู่นะฮะสำหรับ
រេដា ចាប់ផ្ដើមវាយ បយ៉ាង ខ្លាំងក្លាវិញហើយ ពេលនេះបាទ
เรดาร์มวยไทย
ក្រសេស្ដាំទាត់
นี่นะครับเตะแข้งซ้ายไปที่ลำตัวหมดยกที่สอง
អូ បាទ បាទ
โอ้โหยกนี้นะฮะถือว่า
នៅខ្ញុំ បានបាន ជម្រាបជូនហើ យថា
จัดเต็มกันทีเดียว
ចង្គោមរិចប៉ុន្តែ
ยกที่สามขึ้นมานะ
គល់ចង្គោមអត់រង្គើបាទនៅរឹងមាំ
เรดาร์มวยไทยมุมสีน้ำเงินพบกับอีลิซอน
អា ចាំមើល ទឹកទី បី មួយ ពីរ បីកណ្ដាប់ ដៃឆ្វេង ស្ដាំ
นี่นะครับมุมแดงเจ้าถิ่นจากกัมพูชา
បាទ សុកចិត្តក្រេប
มวยวิชากุนขแมร์ตำรับตำรา
ទុន ប៉ុន្តែ មិន ទៅណាតណីទេ បាទ
กำแพงวิชาขอมนะ
អេ អស្ចារ្យ ស័ក្តិសមណាស់បាទ
เป็นพันปีมาแล้วที่จารึกไว้บนกำแพงวัดนี่นะครับ
តោ ចាស់ ចង្គោម រិច
เจ้าถิ่นสีแดง
ដើរ ដើរចូលទៅ រកឥឡូវនេះចូលមកដល់អេលីសា វាយ បណ្ដើទាត់
มวยไทยนะครับเดินเข้าหาเจอหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้งยังติดการ์ดอยู่
មិន ចូលបាទ ពឹង បាត់ប៉ុន្តែអត់មាន កន្លែងណា
การ์ดยังแน่นอยู่นะสำหรับเรดาร์มวยไทย
លាត់ទេ ដើរចូលទាត់ក្រោម
ขยับเข้าหามีเตะล่างยับยับซ้ายยังทำอะไรไม่ได้
ឆ្វេង ឆ្វេង ធាក់ ស្ដាំរបស់ អេលី សាន់បាទ កីឡាករ កម្ពុជា
ยับซ้ายยับซ้ายเรดาร์ว่ายังไงวางแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง
ដល់ក្រោយ កាត់កន្លា ឆ្វេង អូ បច្ចេកទេស បិទបាំង ណែ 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 ណែណែណែ
อีลิซอนยับซ้ายแล้วก็เตะล่างร่วงลงไปเลยนะครับอืมเนี่ยนะครับ
បាទ បិទបាំង រឹងមាំខាងលើ ប៉ុន្តែ ខាងក្រោម រៀង
เตะตัดขาร่วง ไปดื้อๆเนี่ยแหละฮะ
បាទរៀង រញ្ជួយ
จ้องมาหลายทีแล้วนะครับ
កាប់ជន្ទល់ទៀតហើយបាទអេលីសាន់ឃើញ ចំណុចខ្សោយ កាប់ជន្ទល់ សងរបស់រេដាដែរ
สำหรับอีลิซอน เย็บซ้ายนำ
ទប់ ទប់ទប់ ណែណែណែ
เย็บซ้ายนำเจอหมัดหนึ่งสองของเรดา
ឆក់ដៃវត្ត ទូស្រីឲ្យ គោ កណ្ដាប់ ដៃរបស់ តោ ចាស់ ចង្គង់ រិច ពិតជាគួរឲ្យ សរសើរ
ไล่แขนจังหวะนี้ว่ายังไง ยังทำอะไรไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อน
បាទ មកម៉ាំង ចូលផ្ទៃមុខរបស់កីឡាករអេលីសាន់ ទោះបីថា មិនសូវជាធ្ងន់បាទ
ให้สัญญาณชกต่อ ในยกที่สาม
ធាក់
โอ้ยโดนถีบหน้าอีกทีหนึ่งนี่นะครับ
បាទ យើងឃើញថារហ័សមែនទែន បាទអេលី សាន់
อุบนะฮะอัปคัดซ้าย
ថយបណ្ដា វាយ បណ្ដាចូល មកដល់ រោនស្រី បាទ
ของอีลิซอนทำให้เรดาร์มวยไทยน่าสะบัดเหมือนกันนะฮะ
ទឹកទីបី មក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 ម៉ាំង
เตะขวา
កាប់ជន្ទល់ មកម៉ាំង កាប់ជន្ទល់
นี่นะครับมาแล้ว
បាទ បច្ចេកទេស ប្រើ ស្រដៀងស្រដៀង ធាក់ ទប់ ឆ្វេងល្អមែនទែន
จังหวะนี้ แข้งขาโอ้ยโดนถีบ หน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามนะ
តាម អេលីសាន់បាទអ
สำหรับเรดาร์มวยไทย
ឺ បាទរេដា តាមអេលីសាន់ អេលីសាន់វាយទប់
เดินเข้าหาเจอหมัดขวาโอ้โหเนี่ยนะฮะเสียงเชียร์มาเต็มมากันตรึมแน่นอนนะโอ้ยสับศอกขวาอีกทีหนึ่ง
ម៉ាត់ ចូល ចូល មកតែ ចូល ប៉ុន្តែ មិនទាន់ តាក់ សង ហើយ ឆ្វេង
อีลิซอน
ចាស់ដូច បង
ตอนนี้นะครับถูกใจแฟนๆชาวกัมพูชาแลกกันเดือดเจอหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาอีกทีหนึ่งไม่นะครับไม่ยอมเหมือนกันนะสำหรับเรดาร์มวยไทย
ម្ដង បួន ហើយ បាទ រកក្រោយ បាទ ចូលពេញពេញដូចគ្នា
ใส่มาใส่ไป
បានល្អដូចគ្នាបាទពេលនេះ កម្លាំងខាង
ไม่ยอมให้โดนฝ่ายเดียวหูเนี่ยนะครับ
រលក រៀងអមថយ
แลกกันเดือดแล้วนะครับมีเข่า
បាទ ក្រោយចូល កណ្ដាប់ដៃ មួយពីររបស់តោ
ยกที่สามมีความมันให้เห็นแน่
ចាស់ ចង្គង់ រិច រេ ដាណាក់មួយ
แล้วนะ
ប្រទេសថៃបាទកីឡាករ
เดินเข้าหา
ប្រកាស ប្រទេសថៃបាទ
มีจิ้มหมัดไปดอกนี้จิ้มซ้ายหมัด
កៃ
แลกกัน
ឥឡូវនេះ ឱកាសវាយ បង្គោលស្ដាំ
นี่นะครับหมัดแลกกับหมัดจิ้มขวาหมัดหนึ่งสองนี่นะครับแล้วก็เตะขวาสูงไปดอกนี้ปิดท้ายอย่างได้สวยงาม
ក្រោះ ស្ដាំ វាយឡើង ឆ្វេង ឱកាស របស់រេដា កាប់ ចានស្ដាំ បាទ យ៉ាងណាទៅ ហើយ បាទវាយ បណ្ដាទាត់ បាទ
ยกที่สามเดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยก
អេ កាប់ចានទប់មួយ
นี่นะครับยกนี้ไม่ยอมให้โดนฝ่ายเดียว
រេដានៅ យ៉ាងណា តាម សូមសរសើរទាំងកម្លាំងទាំងរាងកាយរបស់រេដា
นี่นะครับหูยนะครับหมัดหนึ่งสอง
ពេលនេះ ធ្វើឲ្យ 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 អេលីសាន ចូល
ออกถือว่าได้ดีนะครับนี่นะครับบี้เข้าหา
ម៉ាត់
อีลิซอนว่ายังไงโดนอัดเข้ามุม
វាយ បងសង វិញដែរបាទម៉ាត់ស្ដាំ ម្ដាយរបស់រេដាល្អមែនទែន
หมุนตัว นะครับวนออกมาได้
ទល់វិញម្ដង
เตะขวาพับนอกไปหมัดขวาลำตัวนี่นะฮะ
ក្រោះ សេស្ដាំ ទប់ ធាក់ ដែរ
โอ้ยโดนถีบหน้าเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับสำหรับ
តែ យ៉ាងណាក៏រេ ដានៅតែ តាមវា
เรดาร์มวยไทยถีบขวาไปคืนวิ่งหนีเลยนะครับจังหวะนี้
កម្លាំង ល្អ មែនទែន បាទ ឲ្យ
เนี่ยนะครับยกที่สามเท่านั้น
បី
แล้วก็หมดยกที่สามโอ้โหยกนี้นะครับได้เห็นความหลากหลายของอาวุธทีเดียวนะครับมาชมการชกในยกที่สี่ตึกติบูนราวโฟ เนี่ยนะ มุมน้ำเงินจากประเทศไทย
គាត់គឺលេងភិរមបាទ
เจอนะครับ ยอดมวยวิชากุนขแมร์นะฮะเจ้าถิ่นกางเกงสีแดง
សែនសុខគុណខ្មែរជាកូនសិស្សរបស់
ซอน นะฮะอิลิซอน
លេងភិរមគឺដូរទៅជាអេលីតសាន់
ยกที่สามนะครับแลกกันเดือดทีเดียวนะฮะมาดูยกนี้ ช่วงท้ายปลายยกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเรด้ามวยไทย อัดเจ้าถิ่นเข้ามุมโอ้โหเนี่ยนะฮะ ยกที่สี่ขึ้นมา เครื่องร้อนแล้วนะ กติกามวยก็เหมือนมวยไทยนะ หมัดเท้าข้อศอกได้เต็มที่กติกาการให้คะแนนก็เหมือนกัน มวยล้มสู้ไม่ได้ก็จับแพ้นะเป็นการน็อก หลังนะฮะมวยล้มถึงพื้นก็นับ สามครั้งก็จับแพ้นะ ชนะน็อกไปดูนะครับว่ายกที่สี่ว่ายังไง เดินเข้าหานะยกนี้ โดนถีบนะครับชินแล้วนะโดนไปหลายรอบแล้วสำหรับเรด้ามวยไทย เจออิลิซอนมวยกัมพูชา อืมดึงตัวหลบ ได้อย่างพริ้วไหวโอ้ยเตะหลุดไปนะครับสำหรับอิลิซอน เตะโอ้ยเนี่ยนะครับเตะพับนอกนะฮะดอกนี้เดินกระเพลกกระเพลกเดินหนีเลยนะครับ อิลิซอนว่ายังไงฮะอยู่ๆโดนไปดอกเดียวนะครับ ไม่ตอบโต้เลยนะฮะไม่มองหน้ากรรมการกรรมการนับแล้วนับอีกนะฮะ นี่นะครับออกมาแบบดื้อๆเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ ยอมแพ้เลยนะฮะ โดนเตะไปนะครับยอมให้นับเลยนะสำหรับอิลิซอนเจ้าถิ่นน่าจะโดนจุดนะครับ เป็นจุดตายนะที่ไม่สามารถ สู้ต่อได้นี่นะฮะคายฟันยางเลยนะครับถอดนวม แบบนี้ก็ได้นะฮะ อยากจะแพ้ก็แพ้ออกเวทีไปซะงั้นเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะมาชมภาพช้านะครับ จังหวะที่เรด้ามวยไทยนะที่ออก วางแข้งขวาไป จังหวะนี้แหละครับนี่นะครับเตะไปพับนอกนะฮะไปต้นขาเดินกระเพลกกระเพลกเลยนะครับยกมือยอมแพ้เลยนะฮะ เป็นนะครับ <laughs> เรด้ามวยไทยนะชกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะก่อนโควิดชนะไปนะฮะก็ถือว่า แอดมินตุงหนังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ